สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันยามมื้อแลงครับ เป็นไผ่เลี้ยง3ฤดูครับ เฮ็ดหน่อไม้ถุงได้ครับ บ่าวโชคเอามาปลูกเสริมครับ เอามาซ่อม ปาด ทรงผมหยังล่ะนี่ ทรงผมใดครับเนี่ย คุณได้แต่ไรมา อุ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองบ่ล่ะ
จ้า
ปาด เอา บ่าวโชคขุดแล้วก็ปลูก สาวเขียวก็รดน้ำนะครับ สวัสดีครับ คุณสาวเขียว
สวัสดีจ้า
ครับ รดน้ำครับ ตัวใดที่ปลูกแล้วนี่ครับพี่น้อง รดน้ำเยอะๆครับ ซ่อมไปเรื่อยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เอามา50ต้นครับ 50ต้น ปลูกไปเรื่อยๆ สิบ่รอดอยู่บ่แบบนี้พี่น้องนี่ครับ ก็สิรอดอยู่ดอกเนาะ นี่ครับ เป็นต้นมาแล้วเนาะครับเนี่ย เพิ่นชำใส่ถุงมาเรียบร้อยนะครับ ก็ปลูกซ่อมครับ นี่ครับ นี่ก็ซ่อมครับ หลุมนี่ครับ ทั้งพุ่นก็ซ่อมครับ อันนี้ติดครับ หม่องนี้ซ่อมซีเลยครับเนี่ย นี่ครับ สิบ่รอดอยู่บ่พี่น้องครับ ดูแลน้ำอย่างดีครับ บาดนี้ต้องมารดซุมื้อครับ มันหน้าแล้ง นี่ครับพี่น้อง เป็นตารอดอยู่ดอกผมว่า แกะถุงก็แตก ครับ แกะถุงระมัดระวัง โอ้ แบบนี้รอดแน่นอนครับพี่น้อง นี่ บุ้ย นี่ครับ แบบนี้รอดแน่นอนครับ อยากได้แบบนี้ทุกต้นเลยครับนี่ ครับ การปลูกบ่ยากครับ ถ้าเฮาได้ชำไว้แบบนี้แล้วครับ เปอร์เซ็นต์รอดก็สูงครับ อาจจะมีตายบ้าง แต่คิดว่ามันบ่หลายครับ ถ้าเฮาได้ชำไว้แบบนี้แล้วเนาะ เอาขวดเลยบ่ ครับ การปลูกก็บ่ยากครับ ประมาณนี้ละ ว่าแต่บ่ขาดน้ำครับ เอา โอเค